สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้พบกันแล้ว วันนี้จะมารีวิวเซิร์ฟ Zero CraftPE นั่นแหละ เซิร์ฟนี้ก็จะสร้างเราสร้างเองนะ นี่ของฟรีก็จะมีดาบอ้าวใครเอาไปละ นะนะ แล้วก็มี จะพาทัวร์ตรง นี่ และนี่คือกดกดกด เนี่ย ก็มาอ่านกันได้เลยนะ ใครจะเล่นก็จะเดี๋ยวทิ้ง ไอ พี port อะไรเงี้ยไว้ข้างล่างนะ แล้วก็ Armor and Admin นี่คือ warp warp ไป พี วี พี ก่อน นี่เลย
พี่อาบน้ำว่าพี่อาบน้ำว่า พี่ไม่มีเพื่อนคุยปะ
นี่ก็จะเป็นแบบมีสิ่ง ขวางทางเยอะมาก ต่อไป จะเป็น อีเวนต์ นี่ โอ้เผลอออกไปนะ ขอโทษด้วย อีเวนต์ก็เป็น dropper นะ โว้ น่ะ ตกมาแล้วจะตาย คือแอดมินจะคอยบินดูอยู่ตรงไออีเวนต์นะ เนี่ย ต่อไป home เนี่ยบ้านสวยๆเลย บ้านของคนมีโอพีพวกเนี้ย เฮ้ย
ยายเรียกยายเลย
เฮ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ย
ยายอ่ะกดสั่งเสื้อเองเลยอ่ะ
อืม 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 จะตาย
ยาย
ใช้คำสั่งคิว โอเค ฆ่าตัวเองนะ
ยาย
นี่ เซิร์ฟมันก็ไม่มีอะไรมาก มันมีแค่นี้นะ อ่า game mode หนึ่ง เนี่ย ก็จะวิวก็จะสวยตรงข้างบนตรงนี้แหละ อุ้ย <laughs> ฟ้าผ่าอย่างแรง นี่บ้านคือเสาอากาศ เสาอากาศไม่พังได้ไง
ขอเสียงหน่อยค่ะน้องอาร์ต
สำหรับ วันนี้ก็ขอเจ็บจบคลิปเพียงแค่นี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย